คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางจากน้องอ้นหนุ่มดวงเฮงนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแอดกับบ่ได้มาตามนะคะ เพราะว่าน้องอ้นบอกว่าขอพักจักงวดก่อนนะคะ งวดนี้ค่ะน้องอ้นเพิ่งก็ บอกว่า ลองเบิงเนาะค่ะ เพื่อจะมีโชคนะคะ แอดก็เลยได้มา ตามนะคะ ตามตัวเลขในงวดวันที่ 16 กันยายนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่าน้องอ้นนุ่มดวงเฮงเนาะค่ะ จะมีตัวเลขตัวใดมาแบ่งปันให้เป็นแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายนนะคะ
สวัสดีครับน้องอ้นครับ
สวัสดีครับผม
บ่ได้มาคุยกันโดนเนาะ
<laughs> งวดหนึ่งบ่ได้มา
งวดหนึ่งเนาะ
ครับ
พลาดไปงวดหนึ่ง
บ่ได้มา
เป็นยังไงน้องอ้นก็โชคดีอยู่บ่งวดบางหนึ่งหัน
งวดเมื่อกี้โชคดีอยู่ครับ
โอ้เสียดายเนาะ
มี FC ใน Facebook เพิ่นบอกว่า บักลากะจุดโลดลูก เพิ่นก็ ถ้าเพิ่นให้มันก็สิออกอยู่ดอกตี้ก็เลย
จุดลองเบิ่งตี
จุดลองเบิ่งครับ ถวาย ผลไม้เก้าอย่างน้ำเจ็ดสีอหย่างเสียแล้วก็อธิษฐานแล้วก็จุดปู่พญานาคว่าแม่นจุดของศาลตายาย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นจุดของปู่พญานาค
โอ้จุดของปู่พญานาค
ครับ
แต่บ่ได้ขอศาลตายายเนาะ
บ่ได้ขอศาลตายายก็เลยเปลี่ยนมาเป็นจุดปู่พญานาคแทน มันก็เลย แต่อ้นจุดซ่าอ้นจุดวือวันที่31
โอ้
สิงหา มันก็บ่มีลอตเตอรี่บ่มีอิหยังแล้ว
นั่นหมดแล้วตี
มันหมดแล้ว แล้วก็จุดออกมาแล้วก็รู้เลยว่ามันตรงกับเลขกันแน่นอน ก็เสียดายอยู่ครับ เพราะว่า ก็ซั่วเพิ่นสิให้
ชั่วสิได้เนาะ
ซั่วสิได้
แต่ว่าก็ยังโชคดีได้เนาะที่ได้อยู่
ก็ยังโชคดีอยู่งวดเมื่อกี้เพิ่น
ถอนทุนขึ้นมาหน่อย <laughs>
เพราะว่างวดก่อนน่ะมันก็ให้ไป51มันก็ออก50ก็เฉียดไปแต้ม
ที่จริงมันก็ใกล้เคียงนี่เนาะ
ไกลอยู่
อันเป็นยังไงก็ใส่กระถูกเฮาที่งวดที่แล้วที่เฮาจุด
อ่า ก็สิเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้
เห็นบ่เนาะพี่น้อง497เนาะครับ
ครับ497 ผู้ใดติดตามน้องอ้นใน Facebook ก็สิเห็นใน Facebook นะครับ เพราะว่าน้องอ้นก็เอาลงในสตอรี่ลงในเฟซให้อยู่
งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้วครับ น้องอ้นก็สิลงป้ระมาณมื้อนี้แหละ
โอ
ทุกก่อนหวยออกหนึ่งมื้อบ่อยากลงเร็ว
อ๋อ
<laughs>
ว่าอยากเฮ็ดเร็วปานไหนติ
บ่อยาก เฮ็ดเร็วก็ ผู้ใดมีเฟซน้องอ้นก็ติดตามในเฟซน้องอ้น
ก็สิได้เนาะ
ก็สิได้ครับ
พอได้โชคได้ลาภไปนำกันเนาะ ก็สิมีพี่น้องเพิ่นโชคดีนำอยู่ดินี่เนาะ
คือ เพราะว่านี่คือจุดงวดแรก แบบมี
ข
FC
องฤดูกาลนี่วันถัดไป
แม่มี FC เพิ่นบอกในเฟซว่าบักหลาก็ลองจุดโลดลูก เพิ่นก็สิให้โชคคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นเด้ก็เลยลองจุดให้เพิ่น ตรงกับมื้อวันพระใหญ่พอดี31สิงหาครับ
31 สิงหาตีจุดก็ได้ตัวนี้แหละตี
จุดก็อธิษฐานขอว่าเป็นจั่งใดน้อปู่คือน่านให้ <laughs> คือว่าให้ถูกจักเทื่อแท้สองงวดแล้วเด้องวดนี้ขอ ให้มันถูกให้มันปังๆเนี่ยเด้อ ก็เลยได้เป็นเลข497ออกมาครับ
497ออกมาตี โอ้ก็เสียดายอยู่บ่ได้มาเนาะ
ก็เสียดายเสียดายคือกันครับว่ามันซื้อได้น้อย
ซื้อได้หน่อยเนาะ
ทางว่าเราจุดช้าพร้อม
ถึงจุดสาตี
ทั้งจุดช้าพร้อมแล้วมาตรงกับเลขกันอีก กันแบบจ่ายบ่จ่ายพร้อมเลย <laughs> กันบ่ขายเลย
การบ่ขายเลยตี โอ้พี่น้อง FC ก็สิเสียดายนำอยู่เนาะงวดที่ผ่านมา ทางแอดก็บ่ได้มาติดตามน้อง เพราะว่าก็ติดภารกิจ ไปหลายที่หลายหมองไปจนค่ำมืดเลยจนลืมข้าว
ว่าอยู่คุณตาคือบ่มาเนาะงวดนี้ พลาดซ้ำเลย
ครับเลยผาดงวดบางหนึ่งหันก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตามน้องอ้น น้องอ้น10 งวด ผ่านบ่หรือ9 งวดผ่านหรือที่มันถูก
เก้างวดต่อครับ
9 งวดต่อ
ผิ ดสองงวด
ก็มาหลุดไป2 งวดแล้วก็มาเข่างวดที่
เข้างวดเมื่อกี้นี้
งวดบางหนึ่งหันเนาะ
ครับ คือบ่ถูกสองงวด
บ่ถูก2 งวดเท่ากับว่า
เป็นจักงวดแล้ว 10 11 12 12งวดบ่เข้าสองงวด
12 งวด บ่เข่า2 งวดคือ10 งวดนี่ ผ่านฉลุยเนาะ <laughs> 10 งวดผ่านครับพี่น้อง
<laughs> งวดก่อนนั้นมันเฉียด
ครับ
ให้51ไปมันออก50
ครับ ก็ถือว่าเป็นแชมป์ตลอดกาลคือเก่าแหละครับเพราะว่า12 งวดพลาดแค่
สองงวด
2 งวดเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องก็ลองคิดเบิ่งว่าจักสี คักบ่คักครับ สำหรับงวดนี้ก็น้องอ้นก็ได้หลายตัวแนวทางเนาะงวดนี้เนาะ
ได้เลขฝันกับเลขธูปนะครับสองอย่าง
อ๋อ
เลขฝันนี่ฝันว่าเจ้าของเนี่ย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง กับเลขท้ายสองตัว
บุ้ย คือฝันดีแท้ทั้งบนทั้งล่างตอนนี้
ทั้ง คือความฝันเนี่ยก็คือจำได้ทั้งเลขหกทั้งหกตัวเลย
ทั้งหกตัวเลยตี
ครับเลขล่างนี่ก็จำได้ว่าถูกสองใบถูกรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่ง นี่แหละ
เอาว่ามันสิถืออีหลีติเหลืองวันนี้
ก็เลยตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยฟ้าวมาเขียนใส่สมุดไว้อย่ามันลืม
โอ้ย
ในความฝัน คือ จะเป็นเลขเบิ้ลแล้วก็เลข ตรงกับเลขดังอีกแหละ
ตรงกับเลขดังหมดมันบ่ ฝันโดนไปเนี่ยน้องอ้น
ฝัน ช่วง ก่อนวันพระใหญ่เมื่อกี้ที่เขาเจ้าเทศบุญ
โอ้ก้อนบุญเขาประดับดิน
ครับแล้วอ้นก็มาจุดยามมื้อเช้าจุดธูป ปู่ยามมื้อเช้าวันพระคือกัน
มื้อวันพระพอดี
คือวันพระใหญ่คือเลี้ยงผีเลี้ยงสางเลี้ยง อันเจ้ากรรมนายเวรเลี้ยงอัน เจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีที่อยู่แถวๆเนี่ยครับคือเลี้ยง เพิ่นแล้วก็จุดธูปกรวดน้ำให้เพิ่นจั่งซี้นะให้เพิ่นมารับเอา
จุดธูปกรวดน้ำให้เพิ่น โอ้ยคือฝันดีครับแท้ ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถือรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ถือเลขท้ายสองตัวในความฝันอ้นน่ะ
ถือทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ได้
ถือทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เลยเอา
หมด
ฟ้าจำได้ฮอดเลขหกตัวปานนั้นบ่นั่นนะในความฝันเจ้าของ ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละ4ใบนี่แหละครับ
ได้ถึงหกตัวบ่
บ่มี
บ่มีเลยเห็นบ่
ได้แต่เลขท้ายสามตัว
<laughs> ได้แต่เลขท้าย
ได้แต่เลขท้ายสามตัว มันก็สิเป็น
พี่น้อง FC กับเบิ่งนำกันเด้อครับน้องอ้นฝันคักฝันแน่บ่ครับฝันได้
ฝันคักฝันเนี่ยฝันจนจำได้หกตัว
โอ้ ยฝันจนจำได้เลขหกตัวพี่น้องเอ้ย งวดนี้ คักบ่พี่น้อง119941โอ้เป็นเลขเบิ้ลทั้งหน้าเหมือนตัวนี้เนาะ
ครับ
เลขสองตัวก็ได้อีก ฝันว่าได้สองใบที่น้องอ้น
แม่นครับเลขท้ายสองตัวนี่05คือฝันว่าถูกสองใบแล้วก็
ถูกสองใบ
ถูกรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่ง
ถูกรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งตี
ครับ อันนี้คือฝันช่
โอ้ย
วงก่อนวันพระวันโกนของวันสัปดาห์เมื่อกี้อะครับ
อ๋อ ฟาด ฝันจังใดคือฝันได้คักได้แน่แต่จำได้ฮอดหก
ก็งึดเจ้าของอยู่คือจำได้ปกติสิจำความฝันบ่ค่อยได้
ปกติจำบ่ค่อยได้ที่น้องอ้นโอ้
แม่น จะฝันแล้วก็จำบ่ค่อยได้งวดนี้ตื่นขึ้นมาก็เลยแบบ
ย
รีบเขียนใส่ สมุดไปเลยว่าเดี๋ยวสิลืม
ย่านลืมติ
ย้านลืมครับ
โอ้ย
หาซื้อลอตเตอรี่ทั้งหกใบอันหกตัวมันก็บ่มีดอก
บ่มีแต่ว่าได้
ได้แต่เลขท้ายได้แต่941
เลขท้ายนี่ได้อยู่ติ
9 914ส่ำนี้แหละชุดละสี่ใบครับ
ชุดละสี่ใบ
แล้วก็ซื้อ05แล้วก็เลขธูป
05นี่ซื้อได้หลาย ใบปานใด05
ซื้อบ่หลายซื้อสองใบ
ซื้อสองใบ ยังบ่ทันได้ไปหาอีกแม่นบ่
ซื้อ2ใบบ่
มักบ่น้องอ้นคิดว่ามักบ่เลขสุดนี่ ที่ฝันได้มานี่
มักอยู่นะครับเพราะว่า ตรงนี้เพิ่นก็มีแม่คนหนึ่งอยู่บ้านนาบัวเพิ่นฝันว่าเพิ่นออกลูก เพิ่นคลอดลูก เพิ่นก็เลยตีเป็น41
โอ้มาเข้ากันกับเลขเฮาพอดี
แม่นเพิ่นมาส่งผักขั้นจองอ้นบ้านนาบัวเพิ่นก็สิโทรมาขอเลขอ้นสู่งวดคือกัน
โอ้งวดเบิ่งนึงเพิ่นได้น้ำอ้นบ่
บัดนี้ งวดเมื่อกี้นี่เลาบ่ถูกมันบ่มีหม้องซื้อคือกัน
งวด โอ้ครับ
ก็บอกเลาคือกัน เพิ่นก็บอกฝันว่าแม่ออกลูกเดะว่าซั่นดึงออกมาเลยว่าซั่น เพิ่นก็เลยตีเป็น41 40นี่ล่ะครับ
โอ้ยเนาะ
ก็ FC ตัดเอาก็ได้ครับ
ครับครับให้พี่ให้น้องเพิ่นไปตัดเอามากแบบใดก็ได้หมดเนาะแต่ว่าน้องอ้น
ครับ 6 ตัวนี้คือตัดเอาก็ได้
น้องอ้นบ่ได้ตัดให้เนาะสำหรับเด็ก6ตัวนี่เนาะให้เพิ่นไปตัดเอา
ถ้าน้องอ้นสิตัดอันนี้คือน้องอ้นเขียนไว้แล้วว่าจะซื้อ นี่คือน้องอ้นเขียนไว้คือว่าสิซื้อ
โอ้ชุด
ที่อ้นตัดไว้แล้ว
โอ้ที่น้องอ้นตัดไว้เด้อเดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่งนำ
เนี่ย เลขที่อ้นตัดไว้คือ ที่อ้นสิซื้อบ่รู้ว่าจะซื้อได้บ่ อันนี้คือเขียนตั้งแต่มือเลขฝันได้เลย เขียนว่าจะซื้อ
อันนี้เลขคิดว่าน้อยเนาะ
ครับ เลขฝันกับเลขธูปครับ
เอานี่เด้อที่
คิด
น้องอ้นเพิ่นว่าสิซื้อเด้อพี่น้อง FC ตัวมันอาจจะเล็กไปน้อยก็ ขอโทษพี่น้องหลายๆเพราะว่ามันก็ซูมได้แค่นี้เพราะน้องอ้นเขียนบ่ได้เขียนตัวใหญ่เนาะครับ
ครับ
แต่เห็นหมดสุตัวอยู่ดอกครับ
อันนี้คือน้องอ้นตัดสิซื้อ ในความคิดของน้องอ้นเอง
ตัดไว้ว่าสิซื้อเนาะนี่เนาะแต่มันก็หลายตัวอยู่พี่น้องก็เช็คเบิ่งครับ
ครับ มันก็หลายตัว มักตัวใดก็ค่อยซื้อนำบ่มักตัวใดก็ผ่านครับ
มักตัวใด ครับ มันมีเส้นตัวกลับตัวยังเรียบร้อยหมดน้อยเนาะน้องอ้นเนาะพอตัดจากเลข6ตัวเนาะ
ครับผม ครับ
ตัดจากเลข6ตัวแล้วก็ตัดเลขทูบน้ำตัวเนี่ยน้องอ้น
แม่นครับ เลขธูปก็มักออกข้างหน้าแน่ข้างหลังแน่มันก็บ่ออกตรงๆมันก็อาจออกตกกลับจั่งซี้นะครับ
ครับ ครับครับ
ส่วนหลายสิเป็นตกกลับมากกว่า
เอาอันนี้ก็คือเลขที่น้องอ้นตัดไว้เนาะน้องอ้นขอเลขที่เฮาฝันที่เขียนไว้ตัวใหญ่ๆมาให้เพิ่นเบิ่งน้ำในบาทนี่ สรุปท้ายนี่ ถูกอยู่นี่ที่ชุดนี้ว่าท่านได้ตัดครับ
ครับชุดนี้คือบ่ทันได้ตัดคือ
ครับชุดนี้ว่าท่านได้ตัดเอาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง คันมักชอบหรือจังใดก็ไปตัดเอาได้ครับ119941ครับอันนี้คือน้องอ้นฝันได้6ตัวฝันว่าถูกรางวัลที่1ครับและก็ถือเลขท้ายพร้อม05ครับ ส่วนเลขธูปน้องอ้นจุดงวดนี้ครับ392ครับ392น้องอ้นตัดให้แล้วล่ะ3292ครับหรือว่าพี่น้องสิไปตัดเพิ่มอีกก็ได้ครับ
ตัดเพิ่มอีกก็ได้
ครับอันนี้ก็คือแนวทางจากน้องอ้นสำหรับมือนี้ครับเอาน้องอ้นมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC บ่
ก็ขอให้พี่น้อง FC ที่ติดตามน้องอ้นนะครับ ในงวดนี้ 16 กันยายนก็ให้มีโชคมีชัยมันๆทุกคนนะครับ น้องอ้นก็ผ่านมา2งวดแล้วก็หมดเงินหลายคือกัน <laughs> ก็เพิ่งจะได้เงินทุนขึ้นมางวดเมื่อกี้ครับ แต่ก็บ่ได้หลาย เพราะว่ามันเป็นตรงกับเลขกัน
ครับ
ก็ซื้อบ่ค่อยได้หลายคันมากก็ค่อยซื้อนะครับ เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกจริงหรือบ่ออก
ครับ
ก็ถ้าตรงใจกับ FC ก็ค่อยซื้อครับ ถ้าบ่มักก็เอาเป็นแค่แนวทางในการซื้อคือกันครับก็ลองเบิ่งหลายๆงวดก่อนก็ค่อยซื้อครับ
เลื่อนผ่านเนาะ
ติดตามน้องอ้นไว้หลายๆงวด หรือย้อนหลังไปเบิ่งหลายๆงวดก็ได้ครับ
ครับ อันนี้ก็คือแชมป์10งวดผ่านครับ คือ12งวดนี่บ่ถูกแค่2งวดครับพี่น้องนะก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องอ้นหลายๆเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม